อ เอาเรื่องจัดคนดูคูณมาแล้วครับ ไหลต่อดิ bet สามอ่ะ เออสี่เจ็ดบาทคูณยี่สิบเท่าไหร่ เฮ้ยเท่าไหร่ เฮ้ย โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมหมูเด้งสนั่นจอนะครับและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกมค่าย pg นะครับเกมใหม่ค่าย pg นะพี่ ทุนในวันนี้ผมก็พกมาแค่สามร้อยนะครับ เหมือนเดิมครับสามร้อย จะร่วงหรือจะรอดวันนี้ไปดูเลยครับ เรื่องมันเลยกันดูสิบหมุนแรก มาดิ เออ หมุนแรกก็เอาเลยโอ้โห ไหลดิ ช็อตนี้รองเท้ามา เออ เอาเรื่องจัดคนดูคูณมาแล้วครับ ไหลต่อดิ bet สามอ่ะ เออสี่เจ็ดบาทคูณยี่สิบเท่าไหร่ เฮ้ยเท่าไหร่ เฮ้ย
私の刃を
เอาแล้วกดไม่ได้ด้วยคนดู เฮ้ยเท่าไหร่เนาะ เจ็บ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 
素晴らしい。
โอ้โห แล้วมันไหลรัวๆเลย ถ้าผมแจกเยอะมันจะหมุนนานไหมเนี่ยโอ้โหเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับคนดู โอ้โหเอาเรื่องจัด โอ้โห มาดิ โอ้โหมาแป๊บเดียวพันสองแล้วคนดู เอาเรื่อง มาดิ คอมโบนี้ยังไง คอมโบนี้ยังไง อือหือ จังหวะนี้แล้วเออเจมารองเท้าด้วย เออ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่สิบสองบาท โอ้โห โคตรเอาคนดูแค่นั้นแหละ
任務はすべて感情は無用。
โอ้โห เฮ้ย อย่างนี้เบ็ดสามไม่ได้แล้วคนดู
この満足感は最高だわ。
แล้วไหลรัวๆด้วยนะเมื่อกี้ สองร้อยเก้าสิบห้าบาทครับคุณดู ช็อตนี้ bet สามแล้วเนี่ย อีอีเดี๋ยวผมเปลี่ยน bet กันคุณดู เออ เอาเรื่อง ของแท้คนดูของแท้เออ เออ ยังไง
お見それしました。
โอ้โห ไปดีครับ ไปกันต่อ เออ แตกไม้ไปดี เออ ไหลรัวๆ มารองเท้า เออ สมหวังสั่งได้ เออรองเท้าไปที ไหลรัวๆ คูณเท่าไหร่ คูณสามสิบ สิบเอ็ดบาท
才能がありますわ。
โอ้โห เอาเรื่องจัด ของแท้คนดูของแท้เนี่ย ของแท้
私の刃を恐れよ。
โอ้โห พอแล้วคนดูวันนี้ คอมผมค้างไม่ไหวอะคนดู
素晴らしい。
มันค้างอะคนดูมันค้างอะโอ้โห ไปเรื่อย เออ มาดิ เออ ไหลต่อ โอ้โห เค ล่ม อุ้ย ล่มมาผิดช่อง
尊敬しますわ。
เออ เอาหน่อย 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 เค เออ จังหวะนี้ คิวต่อ เออ รองเท้า อู้วายเต็มหน้าคนดูช็อตเนี้ย โอ้โห แต่คูณไม่เยอะเท่าไหร่ สิบสอง
よくここまで。
เอาเรื่อง คนดู โอ้โห
任務はすべて、感情は無用。
หืม กดไม่ได้นะคนดู โห ต้องปล่อยมันไหลไปคนดู
この満足感は最高だわ。
โอ้โห เออ ไหลต่อดิ เออ ล่ม เต็มหน้าไปที สองพันสี่แล้วคนดู เออ ช็อตนี้ เออ รองเท้า ลุ้นลุ้นครับ ลงไหม ลง ลง โอ้โห ไม่ลงครับ คนดู คูณสิบ
さすがだわ。
โอ้โห แตกรัวๆ ของแท้ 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 ของแท้
私の刃を恐れよ。
โอ้โห แตกทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก เอาจัด ช็อตเนี้ย
素晴らしい。
โอ้โห พอแล้วคนดูพอแล้วครับ วันนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับคนดู ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และ เจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับคนดู
Make 'em spicy, Papa.